คาถาอภิญญาสองบทที่มีฤทธิ์มีอำนาจ พระคาถาอภิญญานั้นแบ่งออกเป็นสองบทด้วยกัน บทแรกคือ สัมปจิตฉามิ ถ้าจะภาวนาคาถาบทนี้ให้ขึ้นต้นด้วยนะโมสามจบ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ตติยัมปิ แล้วภาวนาอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน จนครบก่อน หลังจากนั้นจึงภาวนา สัมปจิตฉามิ ถ้าหากว่าเราทำคาถาบทนี้ขึ้น จะมีความสามารถคล้ายกับผู้ที่ฝึกอภิญญาจากพื้นฐานของกสิณสิบ ส่วนพระคาถาอภิญญาอีกบทหนึ่ง เรียกง่ายๆว่า พระคาถาอภิญญาใหญ่ ก็คือบทโสตัตตะภิญญา บทนี้ถ้าเราภาวนาแล้วทำขึ้น ก็จะมีฤทธิ์ มีอำนาจเหมือนกับใช้กสิณสิบได้โดยตรง พระคาถาบทนี้ วิธีการง่ายกว่า คือน้อมนึกถึงคุณพระรัตนตรัย ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ภาวนาได้เลย คาถาทั้งสองบทนี้เมื่อภาวนาไปแล้วจะเกิดผลสองประการ ประการแรกก็คือ พอภาวนาไปแล้วเราจะเห็นแสงสีทอง จะเป็นจุด เป็นขีด เป็นเส้น เป็นสาย เป็นแผ่นผืน หรือสว่างโดยไม่มีประมาณ หรือเหมือนกับฟ้าแลบก็ตาม เคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราเห็นแสงสีทองแล้ว ให้น้อมใจค่อยๆตะล่อมเอาแสงนั้นเข้ามาในอกของเรา ถ้าสามารถรวมเป็นดวงโตสว่างไสวสีทองอยู่ในอกของเราเมื่อไร ร่างกายของเราจะลอยพ้นพื้น ต้องตั้งสติให้ดีๆ ซักซ้อมการลอยอยู่ในห้องของเรา จนกระทั่งมีความชำนาญเสียก่อน ให้มั่นใจว่าเราบังคับร่างกายนี้ให้ลอยไปไหนๆได้จริง อย่างนั้นแล้วเราค่อยออกไปสถานที่อื่น อีกประการหนึ่ง ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ รู้สึกเหมือนโดนบีบรัด แน่นเข้าไปเข้าไปทั้งตัว หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น มีอาการเหมือนกับเหนื่อยหอบ อยากจะดิ้นตึงตังโครมคราม ถ้าหากว่าลักษณะอย่างนั้น ก็คือการที่กายในจะหลุดออกไปแบบมโนยิทธิเต็มกำลัง ถ้าเราตัดใจได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายนี้ก็ตาม เราไม่ใส่ใจ ต่อให้ตายลงไปในขณะที่ปฏิบัติความดีนี้เราก็ยอม ถ้าตัดใจอย่างนี้ได้ท่านจะหลุดออกไปเลย แต่ให้ตั้งเป้าไว้ด้วยว่าเราต้องการไปกราบพระที่พระนิพพาน ไม่อย่างนั้น ถ้าหากว่าหลุดออกไปแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ได้ขอบารมีพระท่านสงเคราะห์ ออกไปก็จะรู้สึกมืดแปดด้าน ไปไหนไม่ถูก เปะปะไปหมด แล้วท้ายสุดทนรำคาญไม่ไหว ก็จะกลับร่างกายตามเดิม สิ่งทั้งหลายที่ว่ามานี้จะว่าไปแล้วไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องเป็นการกระทำของบุคคลที่มีความจริงจังและสม่ำเสมอ ถ้าเอาตามที่หลวงพ่อวัดท่าซุงท่านขอไว้ก็คือ เช้าภาวนาหนึ่งชั่วโมง เย็นภาวนาหนึ่งชั่วโมง ท่านบอกว่ายิ่งนานไป พวกเดียรัจฉีนอกศาสนาจะจาบจ้วงพุทธศาสนามากขึ้นทุกที ท้ายสุดถึงขนาดลบล้างคำสอนของพระพุทธศาสนา กล่าวหาว่าอภิญญาสมาบัติเป็นเรื่องหลอกลวงกัน เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว พวกเราจะต้องออกไปแสดงให้เขาดูว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นความจริง ดังนั้นเราจึงต้องซักซ้อมเอาไว้ให้เคยชิน โดยการภาวนาควบกับลมหายใจเข้าออก ซึ่งบทภาวนาทั้งสองบทนั้น ไม่สามารถแบ่งลมหายใจเป็นคู่ได้สะดวก เราก็ภาวนายาว หายใจออกก็รู้ลมจนสุด หายใจเข้าก็รู้ลมจนสุด จะใช้คำว่า โสตัตตะพิญญาทีเดียวก็ได้ หรือจะเว้นวรรคอย่างไร เข้าออกอย่างไรก็แล้วแต่เรากำหนด แล้วแต่เราจะถนัด
ทรัพย์ของวัดเสากระโดงทอง เรื่องทรัพย์ใต้ดินนี่ ถ้าเขาไม่ให้จริงๆล่ะ บรรดาท่านผู้ฟัง เอาของเขาไม่ได้จริงๆ ทรัพย์รายนี้มีความอัศจรรย์มาก คือว่าเมื่อเวลาประมาณเข้าพรรษาคราวหนึ่ง ตอนนั้นอาตมาเป็นพระผู้ใหญ่อยู่สักนิดหนึ่ง เพราะเป็นพระคณาธิการ ปรากฏว่ามีตุ่มเงิน เงินกลมบ้าง เงินยาวบ้าง โผล่ขึ้นที่ใกล้ๆกับโคกโบสถ์ของวัดเสากระโดงทอง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใกล้กับสะพานที่ทอดจากโบสถ์ไปกุฏิ พระเจ้าเณรเถร บรรดาประชาชน เดินผ่านกันตลอดวัน ทรัพย์นั่นปรากฏอยู่สามเดือน ทุกคนเห็นหมด แต่ว่าไม่มีใครกล้าหยิบทรัพย์ส่วนนั้น เป็นของอัศจรรย์จริงๆ ก็มีเจ้าอาวาสสมัยนั้น ไปนิมนต์พระองค์สำคัญสำคัญที่มีความรู้ทางนี้มา พระทั้งหลายเหล่านั้นก็พูดว่า เราทั้งหลายเป็นพระ ไอ้เรื่องทรัพย์สินน่ะ ไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง เพราะว่าถึงแม้จะไม่มีความผิดส่วนอื่น จิตก็เป็นกิเลส นี่พระที่มีความสำคัญน่ะ ท่านคิดกันไปแบบนี้นะ คิดกลัวกิเลสกัน ไม่ได้กลัวทรัพย์ พระเจ้าอาวาสจึงไม่ทำ แล้วก็แนะนำว่า พระอย่าไปยุ่งของเขา แต่สำหรับฆราวาสที่มีโอกาสจะทำได้ แต่ก็ไม่มีใครหยิบ เมื่อครบสามเดือนวันออกพรรษา ปรากฏว่าตุ่มลูกนั้นก็จมลงไปลึก มีร่องโบลงไป บรรดาประชาชนก็ลองเอาไม้ไปหยั่งดูว่าลึกลงไปสักแค่ไหน ถ้าจะประมาณก็ลึกลงไปประมาณสัก สี่ถึงห้า วา มีคนกล้าๆเอาพระองค์ทอดลงไป ไปดูซิว่าตรงไหน อีตอนนี้ลงกัน เมื่อลงไปถึงก้นหลุมแล้ว ปรากฏว่ามีโพรงขนาดตุ่มยาวออกไปอีก ไม่ทราบว่าเคลื่อนไปทางไหน